สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำใบกุยช่ายผัดเส้นเซี่ยงไฮ้กันนะคะ อันนี้ พี่สุมีน้ำตาลปี๊บประมาณ100 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ช้อนแบบนี้ไปไหนหมด นี่ค่ะ วันนี้จะใช้มะนาวนะคะ วันนี้เรามีมะนาว ใส่ ซีอิ๊วขาวไป2ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ใส่น้ำไปสักช้อนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพี่สุไปละลายในเตาก่อนนะคะ เดี๋ยวมา เราก็ ละลายน้ำตาลมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะใส่ ซีอิ๊วดำไปสักนิดนึงค่ะ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ ไม่ช้อนหนึ่งก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเต็มมากนะคะ ช้อนหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องล้นมากมันจะดำมาก ค่ะ อันนี้รอให้เขาเย็น นี่มะนาวกับพริก พริกก็ ใส่ชอบตามชอบนะคะ นี่พี่สุเอามาประมาณ7เม็ด ก็น่าจะเผ็ดหูอื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นต้นกุยช่ายนะคะ ล้างมาแล้ว ประมาณ300กรัมค่ะ 300กรัมนะคะ พี่สุทานคนเดียวเนี่ย ชอบทานมากที่สุด อันนั้นก็300เหมือนกันนะคะ เท่าๆกัน เพื่อนๆ ถ้าทำ200ก็ทำสัก200เอาใกล้เคียงกันแต่จริงๆมากน้อยไม่ได้มีปัญหานะคะ พอๆกัน อันนี้พอดีวันนี้ก็ได้300มาพอดีเท่ากันค่ะ อันนั้นแช่น้ำเราก็ได้300อันนี้ก็300ค่ะ เย็นแล้วเดี๋ยวพี่สุตำพริกก่อน เขาจะได้เย็นไปอีกนิดนึง ถ้าเรามีมะนาวเยอะเราใช้มะนาวแทนน้ำส้มสายชูจะดีกว่านะ ชิมรสตามชอบค่ะเพื่อนๆ ให้ออกหวานนำหน้านิดนึง หวานเค็มเปรี้ยว คล้ายๆสามรสนั่นแหละ แต่ว่าอย่าออกเค็มนำหน้า ชิมดูสิ ได้หรือยัง โอเคแล้วค่ะ อร่อยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาโรยหน้าที่หลังแป๊บหนึ่ง ไม่อยากให้พริกเขาสุกมาก ไปที่เตากันค่ะ เตาเลยค่ะ รอกระทะแห้งแป๊บหนึ่งค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ อันนี้ใส่น้ำไปค่ะนิดหน่อย เราจะใส่เส้นลงไปเลยนะคะ เส้นเขาจะได้สุกไปด้วยกัน ใส่ซอสปรุงรสไปช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก จะใส่ซีอิ๊วดำไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นิดหน่อย แต่งสีนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่พอให้เขามีสีสันนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเราผัดให้แห้งนิดนึง แล้วเราก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ นี่ที่สุดรอเขาแห้งนิดนึงค่ะ โอเคแล้วค่ะ เริ่มแห้งนิดนึงแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดจานให้ชมนะคะ ค่ะ ใบกุยช่ายผัดเส้นเซี่ยงไฮ้ของเราก็เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ พริกนี่ใส่ที่หลังนะคะ เพื่อนๆเขาจะลอยอยู่ข้างหน้ามันจะสวยงามค่ะ รสแซ่บได้ใจนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ